I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Do you read me? Mission control, am I drifting? Tell me to.
เรามาไปคลุกกับไอ้กรดซิตริกของมะนาวรสอูมามิจะขึ้นมาเลยก็จะดึงก็จะดึงอูมามิออกมาเลย
Another reason to breathe this air, and that we made for ourselves. This won't be the last time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this.
พี่สัมผัสกับไอ้คำว่าตรงข้างบนหัวตรง
ต้องมือเดียวอย่ามือเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
เอาเอาเอา
หัวหล่น
โอ้ย
Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately.
ครับสวัสดีครับ วันนี้เอ่อเราจะมาพูดเรื่องของคำว่าโอมากาเสะนะครับ โอมากาเสะเนี่ยมันก็เป็นวิธีของชีวิตของคนเจแปนหรือคนญี่ปุ่นนะครับ โอมากาเสะเนี่ยถ้าเราแปลเป็นคำว่าแบบว่าภาษาไทยให้เราเข้าใจง่ายก็คือ แล้วแต่เชฟแล้วแต่คนทำให้เรากินนะคนทำให้เรากินเนี่ยเขาจะถนัดอะไรเมนูอะไรวัตถุดิบอะไร แล้วแต่เขามันเลยไปเป็นคำว่าโอมากาเสะแล้วแต่เชฟ เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยอาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันสดมันใหม่นั่นแหละคือเชฟเขาจะหาสรรหามาให้เรากิน ชิมรสชาติอาหารสดๆใหม่ๆ ออกมาจากทะเลแล่สดๆอย่างเงี้ยเป็นที่มาคำว่าโอมากาเสะ
โอเค
นะ อันนี้ครับ บอกตรงๆนะคำนี้นะ
เรียกว่า
อูนิ
อูนิ
ซูชิอูนิ คำนี้นะไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยนะครับ มันอยู่บนหลังมือผมแล้ว มันละลายพี่ ผมไม่ได้เคี้ยวอ่ะมันละลาย มันมันหนึบหนึบมันมัน
ไอ้ที่ละลายคือไอ้ตัวบนใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ข้าวเหนียว
ละลาย อยู่นะไม่ต้องทำเลยนะ
เราต้องใช้ลิ้นเยอะกัน
ดูคลิปเยอะ
เชฟครับผมต้องการทานช้าๆครับผมโอมากาเสะ
โอ้ อันนี้สำหรับคุณพี่เลยนะ
เดี๋ยวจะเพิ่งจะเพิ่งใจเย็น
เฮ้ยไหนจับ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 มือจับหน่อยจับหน่อย
อย่าหล่นนะ
พี่สัมผัสกับไอ้คำว่าตรงข้างบนหัวตรงนี้
ต้องมือเดียวอย่ามือเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
เอาเอาเอา
ปลาหล่น
โอ้ย
สามร้อยสี่สี่ร้อยเกือบร่วง
คำนี้มีสี่ร้อยอัพ
เพราะว่าใหญ่ที่ร้านอ่ะ
คำเนี้ย คำเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนสัมภาษณ์ก่อน
เล็กเล็กเดี๋ยว เดี๋ยว
พี่นวลอดพี่นวลไม่กินไม่ไม่
ไม่ เดี๋ยวก่อนบอกบอกหน่อยได้ว่าไอ้อูนิเป็นยังไง เดี๋ยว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 สัมภาษณ์ก่อนไอ้อูนิเมื่อกี้เป็นไงอย่างที่ผมบอกไหม
คือเกือบอดแดกเกือบอดแดกเมื่อกี้นี้
คนเนี่ยไม่ได้กินเนี่ยถาม
เดี๋ยว
ไม่ถ้าเกิดคนคนฟังผมคนเดียวอาจจะหาว่าผมว่าเวอร์ มันไม่ได้เคี้ยวมันละลาย
จริงอ่ะนี่ไอ้นี่ละลาย
มันละลายไหมอ่ะพูดอ่ะเดี๋ยวหาว่าพูดไป เป็นไงครับ
โอ้ยมีเดียนะ
ประมาณห้าร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวก็ล่วงแล้วรีบแดกกันแล้ว
เดี๋ยวดิ พี่ดวนเอาไงเนี่ย
ปากเฮ้ย
เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้กระดูก
เอาแดก
มาเร็วกู เป็นแมวซะแล้ว
อยากจะแมวเลย
เป็นแมว เป็นแมวเราก็เป็น มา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 
ชาติเป็นไง
ถูกต้อง มะนาว กินเลมอน
อืม
กัดลิ้น ละมุนมากครับผม ไม่ได้ปาก
โอเค
ต้องขอบคุณครับเชฟ สุดยอดมาก
ข้าวที่เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูข้าวก่อนนะ ข้าวมันปกตินะ มีรสชาตินะครับ รสชาติของมันคือ
มันไหมยังไง
เป็นไง
มันก็เค็มๆนิดๆเปรี้ยวๆอ่ะ เป็นไงมันมีรสชาติมันไม่ได้ข้าวแบบ จืดๆมันก็มีเปรี้ยวๆมันๆมันนะ แล้ว
มีสองสไตล์พี่เผาถ้าข้าวขาวอ่ะ คนมุ่งกับคนโมไม่เหมือนกัน
พ่อพันธุ์นะ ถ้าเอาไปได้นะพี่ให้
มีบอกคนบอกว่าเดี๋ยว
ไม่อุณหภูมิมันจะโดนแก้วจับ มาว่าเห็นว่าคนเขาจับอย่างเงี้ย อันนั้นคือดี
บางทีดูนะครับ อันนี้โอมากาเสะ แล้วก็เซมากูเตะอ่าโอเคครับโอเคครับเชิญครับผม
เอาเลยกินเลย
เอาอันนี้ผมให้พี่ผมทำให้พี่โอเคเอาหมดเลย เดี๋ยวจะถ่ายคลิปก่อนจะถ่ายคลิปก่อน
ผม
จะถ่ายคลิปเจ๊
ผมจะ ผมไม่เคยคิดว่าเผาคนนี้เลยนะจริง
เออ
เรียบร้อยมากเนาะใน
นะ
เออตอน
เฟ
เชฟ
แรก
ใช่โอ้เชฟ
ตะวัน นะครับวันนี้เราได้รู้จัก เขาแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวพวกเราจะได้กินกับเขาฝีมือเขาบ่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็จะเชิญเขามาเป็นทำให้เรากินอย่างนี้แหละบ่อยๆนะแล้วก็เชฟเนี่ยเป็นยากไหมถามหน่อยบอกเขาหน่อยว่าเป็นเป็นเป็นยากไหม
ใช่ รายงานรายงานรายงาน
เลย อุ้ย
ยากไหมไอ้คำว่าเป็นเชฟเนี่ยไอ้ไอ้เชฟโอมากาเสะไอ้เชฟ
ยาก
Japan ยากไหม
ยาก ยากครับ
เขารับไม่ทันไหม
กี่ปีอะ
มันไม่เกี่ยวกับปีพี่มันอยู่ที่ความรับผิดชอบ
ยากยากไหมที่ที่ที่จะเป็นอย่างเงี้ยทำใช้เวลากี่ปีถ้าเกิดถามว่าคนสนใจแล้วอยากจะเป็นอย่างเงี้ย นานไหม
ห้าปีอ่ะ นั่นแหละ
ผมจะพูดยังไงเดียว
มานานไหมถ้าเกิดสนใจอยากจะเป็นอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ที่เป็นทุกวันนี้ได้เนี่ยกี่ปีอะ
ห้า
เริ่มต้นสองปีครับ
ฮะ
สองปีแรกกว่าจะได้บัตรมากว่าจะได้บัตรจากฟูจิ
สองปีเหรอ
นุ่มอ่ะนุ่ม
การันตีจากฟูจิ
ใช่ครับ
ฟูจิรีสอร์ท
พวกเรา ใช่เราสมัครงานเข้าไปเงี้ย
กลัวได้ว่ากลัวได้ไหมกลัว
เริ่มแรกเลยเงินเดือนแค่เจ็ดพันห้า
อ่า
เราต้องสอบครั้งที่หนึ่ง สอบครั้งที่สองสอบครั้งที่สามซึ่งระยะเวลาจะทิ้งช่วงห่างกันไป
เป็นไง
ถ้าสอบไม่ผ่านก็จะอยู่เงินเดือนเท่านั้น
ไปกินแล้วว่าเนาะ
อ่า
ถ้าสามครั้งก็ยังไม่ไม่ผ่านครั้งแรกครั้งแรกมีโอกาสแต่ละครั้งมีโอกาสให้สองถึงสามครั้งถ้าไม่ผ่านเขาก็ไล่ออก
บวกกับแป้งที่เคลือบ
โอ้โห
ก็คือว่ามาทำงานสามเดือนสอบไม่ผ่านก็
นะ มานะ
นะ
คน
นะมันก็ต้องมันก็ต้องพอตัวนะว่าเขาถึงทำได้
โอ้โหก็จะได้มาขนาดนี้
ไม่ได้ว่าง่ายๆเดี๋ยว เชฟนะครับเขาต้องมีอุปกรณ์ส่วนตัวก็คือซามูไรนะครับมีดพกนะฮะ
ใช่
มีดพกไม่ได้ถูกนะครับ
คมใน
หมื่นแปด
เราฟังด้วยว่ามอปั๊บ
หมื่นแปดเนี่ยนะ
อ่ะเล่มนี้หมื่นแปดไม่ใช่เล่มเดียวสิจ้าเธอ เล่มเนี้ย
อ๋อ
อ่ะ
แน่นๆนะพี่
เสียบเธอ
พี่จับแน่นๆ
เสียบเธอ
เสียเธอหมื่นแปด
อ่ะ
เสียบเธอ
เล่มนี้ครับสั่งทำ
ตายค่ะ
เสียบเธอ
อันนี้เอาไว้ขึ้นปลาเอาไว้แล่ปลาเอ้ยขึ้นปลาก็อีกอย่างหนึ่งนะ
ตายค่ะ
โอ้นี่นี่เรื่อง
อันนี้เอาไว้ บางๆ
อันนี้หมื่นแปดครับ
หมื่นแปดครับ
เดี๋ยวมันแปลก
ไม่รู้
พรุ่งนี้ไปสอบเลยเดี๋ยว
พิเศษอะไร แต่แต่บอกว่ากระดาษ เอ สี่ เนี่ย
เออ
จิ๊บจิ๊บเลยอ่ะเขาเรียกว่า
ชิปเลย
เสียวว่ะเสียวว่ะ
อะไร วาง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 
นะครับ ฮะ
โอ้โหเนี่ย
ต้องรับดิ
โอ้ว้าว ว้าวว้าว
เล่มเป็น เล่มเป็นล้านไม่รับคมมันก็ไม่คุ้มนะพี่
อ่ะ
เอ๊ะ
อ่ะ
มันอยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่ของ
โอ้เริ่มมาแล้ว
อ่า อ่ะแล้วอันนี้หมื่นแปด อันนี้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 รู้สึกจะแปดเก้าพันมั้งอันนี้ที่เขาพูดนะ แล้วก็เล่มนี้ห้าพันมั้งเนี่ยเล่มนี้ห้าพันที่เล่มเล่มนี้มั้งห้าพัน เนี่ยเรียกห้าพัน กองนี้ก็สี่ห้าหมื่น
ไม่ มันอยู่ที่ของไม่ได้อยู่ที่คน
แล้วการการรับเนี่ย ถามว่าพี่รับเองเลยได้ไหมพี่มีของพี่รับแม่งเองเลยได้ไหม
ได้ได้
ไม่
ได้ผมไหม
ได้เหรอ
สอนได้
งั้นดูหน่อยนะดูหน่อย
แต่ผมไหมล่ะ
พี่โกเมียไหมล่ะ
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เมียไหมเฮ้ย
เออ
เอามาคำพูดนี้ใช้กับพี่ไม่ได้ว่ะ
เหรอ
พี่เกรงอย่างเดียว
เขามีของเขามีของ
เหรอ
เออเออเหรอเฮ้ยอย่าดิ
โอเค
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคนเยอะคน
คนเยอะคนเยอะ
นอกคุยไว้คุยนอกรอบ
เยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
หลังบ้านหลังบ้าน
คนเยอะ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  ไว้เนี่ยไว้เนี่ยเตะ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 
ที่ต่างที่ต่าง
เออโอเค